ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสิร์ชนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวโมดูลนะครับ ช่วยให้ติดต่อ แอล ซี ดี ได้อย่างง่ายๆติดต่ออัลตราโซนิกได้อย่างง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นอัลตราโซนิกนะครับหนึ่งช่องนะครับ เอาไว้สำหรับติดหุ่นยนต์ ไว้สำหรับวัดระดับน้ำนะครับ ตัวนี้โมดูลช่วย ช่วยได้นะครับแทนที่คุณจะไปเขียนโปรแกรมเองก็ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะทำหน้าที่ติดต่ออัลตราโซนิกให้เอง แล้วก็ output ออกมานะครับ มีอยู่หลายแบบ นะอันดับแรกเลยก็คือออกที่หน้าจอ แอล ซี ดี ตัวนี้ อันที่สองนะครับจะมี connector ตรงนี้อยู่นะครับ ออกมาเป็น อาร์ เอส สองสอง นะครับ ขาแรกเลยขาด้านนอกคือขา อาร์ เอ็กซ์ ซึ่ง จริงๆแล้วออกมาเป็นพันนะครับ แต่แต่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ขาที่สองครับที่ใช้ครับคือขา ที เอ็กซ์ ของตัว controller นะครับ ออกมา ห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ไปต่อเข้ากับวงจร Max สองสอง แล้วก็เข้าไปยังคอมพิวเตอร์ได้เลย หรือใครจะซื้อชุดแปลงของผมก็ได้ก็คือชุดแปลงไอ้สัญญาณ ยู เอส บี เป็นสัญญาณ ที ที แอล นะครับ ที่ราคา แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาทนะครับ ก็ต่อเข้าขานี้ได้เลยนะครับ นะต่อขานี้ก็คือออกไปที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีทำไงครับ ไม่มีก็ ต้องทำวงจร Max สองสอง ขึ้นมาแล้วใช้สายแปลงนะครับแต่จริงๆแล้วซื้อสายแปลงแพงกว่านะ ใช้เป็นสาย ยู เอส บี to ที แอล แอล ของผมนะ แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท แค่นี้เองนะครับ นะเพราะฉะนั้น output ออกแสดงผลบนหน้าจอ แสดงผลบนคอมพิวเตอร์ก็ได้โดยใช้ขาที่ สอง อันที่ สาม ครับ มี output ออกมาเป็น แปด บิตนะครับ อันดับแรกเลย connector ตัวนี้ครับ นี่ connector ตัวนี้นี่มีแท่งออกมา สอง อัน ถ้าเราไม่เชื่อมต่อกัน นะมันจะมี jumper นะครับ ตรงนี้เราสามารถเอา jumper เสียบได้ ถ้าถ้าเอา jumper เสียบ หมายความว่ามันจะส่งออกมา แปด บิต นะครับ ส่งมาที่ขาไหน ที่ขานี้นั่นเอง แปด บิตครับ นี่ครับ ตรงนี้ แปด บิต ก็คือขาที่ต่อเข้าที่ต่อเข้ากับ แอล ซี ดี ดี ศูนย์ ดี เจ็ด นั่นเองนะครับ แต่ในโหมดนี้จะใช้ แอล ซี ดี ไม่ได้ นะครับ ในโหมดนี้จะใช้ แอล ซี ดี ไม่ได้ ใช้เมื่อไหร่ครับ ใช้เมื่อไปติดต่อกับคอมพิวเตอร์ ติดต่อกับ controller นะครับ ในกรณีที่ไปติดต่อ controller เพื่อเซตว่า เช่น สิบเซน สิบเซนให้มันทำงาน ยี่สิบ เซนทำงานนะ อ่านอ่านค่ามาได้เป็นแบบ แปด บิตเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต่อ jumper ก็หมายความว่าติดต่อกับ แอล ซี ดี นะครับ สรุปนะครับ ตัวโมดูลตัวนี้มีข้อมูลออกมาทั้งหมด สาม แบบ output นะครับ แบบที่ หนึ่ง คือ อาร์ เอส สองสอง นะครับ แบบที่ สอง คือ แอล ซี ดี แบบที่ สาม คือ แปด บิต นะครับ แปด บิตก็คือตั้งแต่ขา ดี ศูนย์ ดี เจ็ด นั่นเองนะครับ ถอด แอล ซี ดี ออกและเอาขาสัญญาณมาใช้งาน เพื่อไปต่อเข้า controller นะครับ มี สาม รูปแบบ จริงๆ แล้วมีรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็น pulse width mod ด้วย แต่ว่าค่อนข้างจะเขียนโปรแกรมยาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าจะตัดทิ้งตรงนี้นะครับ เพราะว่า หลายคนอาจจะงงๆนะครับ ตัวนี้วัดได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้วัดได้ สี่ เมตรเลยนะครับ วัดได้ สี่ เมตรเลยใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการใช้งาน ใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวนี้มีไฟบวกไฟลบนะครับ ไฟบวกก็ใช้ได้ตั้งแต่ นะไฟ หก โวลต์จนกระทั่งถึง สิบสอง โวลต์ใช้ได้นะครับ แต่ สิบสอง โวลต์ก็จะร้อนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรใช้ได้ครับ อันนี้ผมใช้แบต นะครับ หก โวลต์เองครับผม ใช้แบตหกโวลต์นะครับ แบตก้อนหกโวลต์ใครจะใช้แดปตรงอะแดปเตอร์ก็แล้วแต่ แต่จะต่อสายผิดแล้วกันนะครับ ต่อขั้วบวกเข้าไป ต่อขั้วลบเข้าไป โป๊ะ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะวัดระยะทางนะครับ อันนี้คือห้าสิบแปดเซน คือวัดไปยังกำแพงนั่นเองนะครับ มันยิงไปยังกำแพงอ่ะ คราวนี้ผมเอามือเข้าไปใกล้นะครับ นะแปดเซน ประมาณสองเซนหนึ่งเซน ตึ๊ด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 ออกไปเรื่อยๆนะครับ ใช้งานง่ายครับผม โอเคนะครับ วันนี้ชุดนี้ผมขายพร้อมกับจอ แอล ซี ดี เลยนะครับ ชุดแค่พันกว่าบาทเองนะครับ คุ้มค่านะครับ ไปทำโปรเจกต์อะไรก็ได้นะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ ใครสนใจซื้อได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ project elec dot com นะครับ project P R O J E C T แล้วก็ E L E C dot com ครับผม โอเคครับ ผมอาจารย์เสร็จครับ